นี่ครับหลังนี้3แต้มให้สวยๆครับ นี่ก็มีเหมือนกันครับโอ้โหนี่ครับใน4ครับ นี่4แต้มครับ น้ำเยอะมากครับ รถเข้าไม่ได้ครับเมื่อวานน้ำ ยังไม่เยอะขนาดนี้ครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก ต้องเดินครับนู่น ต้นไม้ไกลๆนั่นครับ ที่ผมดักซุ่มไว้ ดูสภาพน้ำครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ก็กลายเป็น น้ำนี่ครับ นู่นครับรถผมจอดไว้นู่น เข้าไม่ได้ครับ มีนาท่านหนึ่งมาพายเรือมาดักไข่ครับ ไปเดินลุยน้ำกันไปเรื่อยๆครับ หลังนี้ไม่ได้ครับ น้ำท่วม เดี๋ยวเราไปดูหลังถัดไปครับ นี่ครับหลังนี้ น้ำไม่ท่วมครับตั้งไว้สูง หลังไม่มีครับ นี่ครับหลังนี้ สามแต้มใช้ได้สวยครับ นี่ครับ โอเค ใหญ่ใหญ่ตวง ไปกลางๆ2ตัวครับแต้มนี้ หลังนี้3แต้ม ครับ แต้มสวยๆครับ โอเค ไปลุ้นต่อครับ ครับที่ป่ารก ที่เดิมครับตรงนี้ น้ำขึ้นเยอะมากครับเมื่อวานไม่มีน้ำครับ หลังนี้เป็นไงเอ่ย หลังนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย หลังนี้ลงที่ครับ หลังนี้อยู่ตรงนี้ นี่ครับ น้ำท่วมมิดเลยครับอันนี้ ถ้าติดก็ตายครับ อ้าวมีครับ โอ้นี่ครับ ใส่สวยอีก2แต้มครับ ดิ้นครับดิ้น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  นี่ใส่สวยครับ2แต้ม2แต้ม โอเคครับ สวยมากตัวใหญ่ตัวใหญ่ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ ครับ ตรงนี้น้ำลึกครับเลยหัวเข่า ตรงนี้ผมก็ดักไว้ตรงนี้นะ ลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มไหม นี่จะมีแต้มไหม น้ำท่วมครับวันนี้ อ้าวมีครับ หลังนี้ก็มีครับ อีก2แต้มครับหลังนี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มันหมาเลยครับ นี่ครับ สวยๆแต้มสวยๆ2แต้มครับ โอเค เราไปลุ้นกันต่อ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ กว่าจะเดินออกมาได้ครับ เดินเหนื่อยเหมือนกันครับ น้ำลึกมั่งตื้นมั่ง แล้วก็เป็นป่าต้นหญ้าป่าสโน ครับ ขึ้นมาครับ รถผมจอดไว้นู่น ที่เห็นรถวิ่งไวๆนู่นครับ รถวิ่งไวๆนู่นครับ เข้าไม่ได้ครับเมื่อวานยังขับเข้ามาเลย วันนี้ต้องจอดครับ ก็มีนานาพายเรือดักถ่ายอยู่ครับเนี่ยบริเวณนี้ครับ แต่ชายป่านู่นนะครับ ครับ ครับ หลังนี้2แต้มสวยๆครับ หลังนี้ก็2แต้มครับ สวยๆครับ ใน4ครับ ใน4แต้มครับ อันที่2ครับ ถือว่าไซส์สวยนะครับ โอเคครับ อันที่3ครับ ไซส์ใหญ่ตัวและกลางๆตัวครับอันนี้ก็3ครับ นี่ครับ อันที่2ครับ ไซส์สวยๆ ครับเหยื่อสูตรนี้ใช้ได้ผลยิ่งครับ 3 7หลังครับ เข้าทั้งหมด7หลัง ให้เข้า2หลังครับ ยังเหลืออีกหลังอยู่ครับผมเอาไปดักไว้กลาง ข้างถนนครับเพราะว่าพอดีมันมืดหาที่ไม่ได้ผมก็เลยเอาไปดักไว้ข้างนอกครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ หลังสุดท้าย อยู่ข้างนอกครับ นี่ครับ7หลัง ครับเดี๋ยวต้องเดินลุยน้ำออกไปครับ เมื่อกี้ผมก็ลุยน้ำออกเข้ามา รถเข้าไม่ได้ครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราลุยออกไปหารถครับ น้ำลึกมากครับโซนนี้ ต้องเดินดีๆครับลื่นครับ เรื่อยๆครับต้องระวังครับน้ำ เป็นร่องนะครับ ถ้ามีรอยรถใหญ่วิ่ง เราเดินผิดลายก็จะลื่นล้มครับ เรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7หลังครับ มาดูกันเลยครับว่า หลังนี้แต้มครับ อันนี้2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13มีปิงตวงครับ ปิงติดมาด้วย4 5 6ทั้งหมด16ตัวครับหลังนี้ติด3แต้มครับ นะครับ แต้มนี้ไม่นับครับ ปิง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안.